คุณเคยมีวันที่ตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือนเป็นภาระของโลกไหม รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่มีเหตุผลอะไรจะลุกขึ้น ไม่มีเสียงไหนภายในใจที่อยากไปต่อ ยินดีต้อนรับสู่ Soft Power Space พื้นที่แห่งความอ่อนโยนที่คุณจะได้พักใจ และค้นพบว่าคุณมีพลังมากกว่าที่คิด วันนี้เราจะค่อยๆพูดถึง ห้า วิธีเรียกพลังจากภายใน ในวันที่คุณรู้สึกไร้คุณค่า เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยว และคุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะมีคุณค่า ในวันที่คุณรู้สึกว่างเปล่า บางทีสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ใครสักคนมาบอกว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่เป็นการได้ยินเสียงของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ลองนั่งนิ่ง ๆ แล้วถามใจว่า ฉันกำลังปิดกั้นตัวเองจากอะไรอยู่ บางทีความรู้สึกไร้ค่าไม่ได้เกิดจากความจริง แต่มาจากสิ่งที่เราเชื่อ ว่าต้องเป็นแบบนั้น แบบนี้ ถึงจะดีพอ แต่คุณรู้ไหม แค่การมีอยู่ของคุณก็เพียงพอสำหรับโลกใบนี้แล้ว เรามาเริ่มจากอย่างแรก ข้อแรก กลับมาอยู่กับลมหายใจ ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนความรู้สึก ไม่ต้องฝืนให้คิดบวก แค่ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ แล้วรับรู้ว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ แค่ลมหายใจยังอยู่ คุณก็ยังมีหวัง ข้อ สอง ปล่อยความคาดหวังที่ไม่ใช่ของคุณ ลองย้อนดูว่าสิ่งที่คุณบอกว่าต้องทำ ต้องเป็น มันมาจากใจคุณ หรือจากใครบางคนในอดีต บางครั้งเรารู้สึกไร้ค่า เพราะเราเอามาตรวัดของคนอื่นมาใช้กับชีวิตตัวเอง ข้อ สาม พูดกับตัวเองอย่างที่พูดกับคนที่คุณรัก คุณคงไม่พูดกับเพื่อนแบบ เธอนี่ไร้ค่าจังใช่ไหม แล้วทำไมถึงพูดกับตัวเองแบบนั้นล่ะ ลองเปลี่ยนคำในใจ เป็นเสียงที่นุ่มนวลขึ้น เช่น วันนี้เธอเหนื่อยมากแล้วนะ ขอบคุณที่ยังอยู่ ข้อ สี่ ยอมให้ตัวเองเศร้า โดยไม่รู้สึกผิด คุณไม่จำเป็นต้องอารมณ์ดีตลอดเวลา ความรู้สึกเศร้าสับสน ว่างเปล่า เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ เมื่อคุณยอมรับมันอย่างอ่อนโยน มันจะค่อยๆผ่านไปเอง โดยไม่ต้องเร่ง ข้อ ห้า ทำอะไรเล็กๆ ที่ยังทำได้ เพื่อเตือนใจว่าคุณยังมีพลัง บางทีแค่การเก็บเตียง ล้างแก้วน้ำ เปิดหน้าต่างให้แสงแดดเข้ามาก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนอารมณ์ ไม่ต้องทำเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แค่ทำเพื่อได้รู้สึกว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ ฉันยังมีอิทธิพลเล็กๆ ต่อโลกใบนี้ คุณอาจยังไม่รู้ว่าคุณสำคัญแค่ไหนในสายตาใครบางคน แต่อย่าเพิ่งละเลยสายตาของตัวเอง ที่ควรจะมองคุณด้วยความเมตตาที่สุดก่อนเสมอ เพราะคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำให้ถูกใจใคร แต่คุณถูกสร้างมาเพื่อเป็นคุณอย่างเต็มที่ที่สุด วันนี้คุณอาจรู้สึกไร้ค่า แต่ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า มันแค่หมายถึง คุณเหนื่อย คุณสับสน หรือคุณอาจกำลังหลงทางในทะเลหมอกของใจ อย่าตัดสินตัวเองจากวันเดียว ใจเราก็เหมือนฟ้า บางวันมีเมฆ แต่ไม่ได้แปลว่าฟ้านั้นไม่มีแสงเลย หากตอนนี้คุณยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรชัดเจน ขอแค่คุณยังหายใจ ยังตั้งใจฟังเสียงนี้อยู่ ก็พอแล้ว ขอให้คุณรู้ว่า คุณมีค่ามากกว่าเงื่อนไขใดๆ และเมื่อพลังจากภายในเริ่มเปล่งประกายอีกครั้ง คุณจะกลับมามีแรง แบบที่ไม่ต้องฝืนเลย ถ้าคลิปนี้ปลุกบางอย่างในใจคุณอย่าลืมกดแชร์ให้คนที่คุณรัก กดติดตาม Soft Power Space และคอมเมนต์ว่า วันนี้ฉันจะมองตัวเองอย่างอ่อนโยน แล้วเราจะค่อยๆ สร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจด้วยกัน วันละลมหายใจ